ทำเอาหลายคนส่งกำลังใจให้ไม่น้อยสำหรับคุณไข่หรือไข่มุก BNK48 โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ที่มีใจความบางส่วนว่า คุณไข่เองนั้นก็มีช่วงที่เลิกอ่านคอมเมนต์ไปแล้วเหมือนกัน ทั้งๆที่อยากจะอ่านข้อความให้กำลังใจเราตั้งมากมาย แต่ก็ทนไม่อ่านเพราะไม่อยากเจอข้อความที่ทำร้ายจิตใจ แล้วก็ยังมีข้อความสำคัญอีกว่า สังคมในโซเชียลยุคปัจจุบันนั้นไม่ค่อยน่าอยู่นัก จึงทำให้หลายคนมองว่าเจ้าตัวนั้นคงจะรู้สึกน้อยใจและเสียใจกับโลกโซเชียล และเธอก็ยังบ่นน้อยใจกับการที่คนมองหาจุดด้อยในตัวเธอเองอีกด้วย งานนี้สมาชิก BNK48 พร้อมที่จะเข้าใจและให้กำลังใจค่ะ
ซึ่งกระสือสยามยังไม่เข้าแต่แสงกระสือฉายอยู่ด้วยนะ
เจอคุณไข่นี่ก็เป็นรูปหัว ไข่ก็มองตาเข้าใจ
พี่ไข่มุกคือเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจพวกเราอย่างหนึ่งมากเลยค่ะ คือเขาจะชอบเดินมาแล้วแบบสมมติเรามีเรื่องเสียใจเขาจะถามสิกว่า สิกเสียใจไหมอย่างเงี้ยเขาจะชอบเดินไปถามคนอื่นเสียใจไหมเสียใจไหมแต่ว่าวันนี้เรากลับต้องเป็นฝ่ายถามเขาเองว่าพี่เสียใจไหม
เออใช่ใช่ เสียใจไหมพวกเราก็เป็น BNK แล้วก็อยู่ข้างไข่มุกอยู่เสมออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็มีวิธีการปลอบในแต่ละของเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางคนก็เข้าไปกอดบางคนก็จุ๊บอะไรอย่างเงี้ยหนูจะชอบทัชเขามาก
ชอบทัช
ชอบทัช
ด้วยอะไรกันด้วยอะไรอย่างงี้
เอาตรงๆไม่มีใครชอบถูกด่าหรอกค่ะแม้แต่คนพิมพ์ก็ตามอันนี้ก็อยากให้นึกถึงใจเขาใจเราเหมือนกันก็ถือเป็นบทเรียนทั้งของเราแล้วก็ของเขาหรือว่าเอาเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นมารยาทของทุกคนบนโลกนี้อยู่แล้วให้นึกถึงใจเขาใจเราง่ายกว่าเคารพใช่